สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว เรายังอยู่ในเกม Gray Zone Warfare เหมือนเดิม วันนี้จะไปทำภารกิจอะไร เดี๋ยวไปฟังภารกิจกันครับ ภารกิจแรกเป็นของพี่บัญชี เอาไปฟังแกอธิบายภารกิจหน่อย ผมสงสัยว่าอาจมีบรรจุภัณฑ์ที่ใส่ผงสีขาว อยู่ในห้างศูนย์การค้าไทเกอร์เบย์ พยายามหามัน ผมว่าคุณน่าจะพบยานั่น แล้วนำกลับมาให้ผม ผมกำลังรวบรวมหลักฐาน ไอ้พวกที่อยู่บ้านป่ามันผลิตและส่งมาที่นั่น เราต้องขัดขวางการค้ายาของพวกมัน เพราะนี่เป็นเรื่องการค้ายาเสพติดในละมัง ผมติดตามเรื่องนี้มานานแล้ว ขอบคุณที่คุณให้ความร่วมมือ ก่อนไปทำภารกิจนี้ แวะไปหาคุณหมอด้วย คุณหมอเขามีเรื่องจะคุยกับคุณ อ๋อ ผมลืมบอกไปครับ พอดีพี่บัญชีแกเป็นคนทางใต้ของสหรัฐนะครับ สำเนียงแกเลยออกทองแดงทองแดงหน่อย โอเค เดี๋ยวผมแวะไปคุยกับคุณหมอก่อน สวัสดีครับ คุณหมอมีภารกิจอะไรให้ผมทำครับ ที่ไทเกอร์เบย์มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ดังนั้น ฉันมั่นใจว่าคุณจะพบร้านหนึ่งในนั้นที่เป็นร้านขายยาครบครัน ฉันต้องการชุดทดสอบ เฉพาะเพื่อยืนยันความสงสัยของฉัน ฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร จนกว่าฉันจะได้ทดสอบด้วยอุปกรณ์ที่เหมาะสม และนี่คืออันตรายจากสารเคมีในพื้นที่นี้ ฉันพบได้จากบาดแผลผู้ลี้ภัย แต่ยังดีที่มันไม่ติดเชื้อ ช่วยหาชุดทดสอบและนำมาให้ฉัน ขอให้โชคดี ฉันขอเตือนคุณให้ระวังตัวให้ดีนะ เพราะที่นี่มันอันตรายกว่าทุกที่ที่คุณเคยเจอมา โอเคได้ครับคุณหมอ เดี๋ยวผมจะหามาให้ ไม่ต้องสงสัยนะครับ คุณหมอเขาเป็นผู้หญิง พอดี แกน่าจะเป็นทอนซิลอักเสบ เสียงแกเลยแปลกๆหน่อย โอเคครับ ไปลุยภารกิจกันเลย เดี๋ยวเรียกฮอไปลงที่จูเลียตสองครับ ก็เดี๋ยวขอแนะนำนะครับ อย่างที่คุณหมอเขาบอก ที่ห้างไทเกอร์เบย์นี่มัน ถ้าจะไปคนเดียวเหมือนเอาชีวิตไปทิ้งอ่ะ ผมแนะนำให้เอาเฉพาะปืนกับเสื้อเกราะแล้วก็หมวกไปนะครับ เพราะเราจะไปทำภารกิจพลีชีพ เดี๋ยวของไปแล้วเสียดายของเปล่าๆ สำหรับใครที่ safe ล็อกสี่ช่องอาจจะต้องไปสองรอบนะ ให้เคลียร์ safe ล็อกให้ว่างไว้เลยนะครับ
Raven on station and ready to pick you up. Strap in, we're heading out.
โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปจุดลงฮอเลย อ๋อเจอเพื่อน สงสัยเพื่อนเพิ่งออกมาจากห้าง เคลียร์บอทไว้ให้ผมป่ะครับเพื่อน ไปที่บ้านหลังนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปลายวิ่งนี้ ไปลายเนี้ยถ้า ยังไม่มีใครไปกวนตำแหน่งบอท เราเข้าห้างได้สบายเลย ผมไปมาหลายรอบแล้วลายเนี้ย มาไทเกอร์เบย์ทีไรนี่คอมผมจะระเบิดทุกที โอเคครับ ค่อยๆย่องไปนะครับ พยายามกระโดดเช็ค ปีนรั้วเข้าไป ค่อยๆย่องไปครับ ใจเย็นๆครับ รับรองลายนี้เข้าห้างได้โดยไม่ต้องเสียกระสุนแม้แต่นัดเดียว จำไว้นะครับ บ้านนี้ประตูเหล็ก แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอด เดี๋ยวเวลาขากลับจะได้ไม่หลง แล้วก็ข้ามมา ไม่จำเป็นไม่ต้องไปยิงมันนะครับ บอทอะ พวกนี้มันเป็น บอทเป็นโจร ระยะมองเห็นมันสั้น มันจะไม่เห็นเรา ถ้ามาลายนี้นะ โอเค ค่อยๆย่องมาครับ พยายามเปิดประตูไว้ครับ เผื่อเราโดนยิงเราจะได้วิ่งเข้ามาหลบได้ ไม่ต้องเสียเวลาเปิด พยายามเปิดประตูไว้ก่อน นี่ครับ ดูซ้ายดูขวา ปีนรั้วเข้าไปครับ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ย่องมาเรื่อยครับ เดี๋ยวมาข้ามตรงที่มีเสาไฟนี่นะ ข้ามกำแพงตรงเนี้ย แต่ก่อนข้ามพยายามกระโดดเช็คก่อน โอเค ไม่มี ค่อยๆย่องไปครับ ภารกิจนี้อาจจะ อาจจะต้องพลีชีพนะครับ โอเคครับ มาถึงตรงที่มีลวดหนามอ่ะ แล้วให้เลี้ยวขวา ค่อยๆย่อง เห็นไหม มาถึงตรงนี้ยังไม่ได้เสียกระสุนสักนัดเลย เห็นร้านที่อยู่ตรงหน้าไหมครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไป อ้าว หนึ่ง สอง สาม ใส่เกียร์หมาเลยครับ วิ่งเข้าไปประตูหลังร้านเลยครับ เปิดประตู เปิดประตูทางซ้ายอีกที ประตูออกไปแล้วมันจะมีห้องทางขวาครับ เปิดประตู ของที่ให้เราเอาจะอยู่บนชั้นเนี่ย เป็นกล่อง แบบเนี้ย เอาใส่ safe lock ให้เรียบร้อย มันจะใส่ได้เต็มพอดีสี่ช่อง จากนั้น ให้เราออกมาจากห้องครับ คราวนี้อาจจะต้องมีบวกบอทหน่อย จุดนี้ถ้าใครบวกกับบอทแล้วตายครับ แล้วก็ไปส่ง quest ได้เลย เพราะว่าเราเก็บกล่องเข้า safe lock แล้ว ทีนี้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งบอทมันจะไม่อยู่ที่เดิมนะ มันจะไม่อยู่ตรงเนี้ย ค่อยๆย่องมา เอาออกมาแล้วเราเลี้ยวขวา ขึ้นบันไดไปครับ ค่อยๆย่องครับ นี่คือผมตายแล้วนะ ผมกลับมาใหม่ เลี้ยวขวา เลยลิฟต์ไปมันจะมีห้องทางขวา เข้าไปเลยครับ ตรงเข้าไปข้างหลังเลย มันนี่มันจะเป็นหลังร้านยา เข้าไปที่เชลฟ์ตรงเนี้ย มันจะมีกล่องสีฟ้า เนี่ยหน้าตาของชุดทดสอบที่คุณหมอให้เรามาเอา ให้เราหยิบใส่ safe lock ไว้เลย ทีนี้ก็เลือกเอาว่าจะบวกกับบอทหรือว่าจะกลับออกมา เนี่ยครับบอทมันยังไม่รู้เลยว่าเรามา โอเคครับ ออกได้ออกนะครับ ออกทางเดิมที่เราเข้ามานี่แหละ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องบวกนะ ออกได้ออก เราเสร็จภารกิจเราแล้ว เลี่ยงได้เลี่ยงครับ ที่นี่มันโหดเกิน สำหรับการมาคนเดียว โอเค เจอบอทอยู่สองตัว โอเค ไปครับ ไป ปิดปรีปีปิดปรีปีปิด เออ ไม่รู้อะไร เรานักวิ่งเก่า โดนมันยิงไล่หลังมาครับ โอ้โห เกือบ เดี๋ยวเดี๋ยว แวะห้ามเลือดก่อน แวะห้ามเลือดก่อน อือหือ ที่นี่มันโหด มีคนให้ฉายานรกไทเกอร์เบย์ แต่โหดจริงครับ ที่เนี่ย ดูเสาไฟครับ ออกตรงเสาไฟ โอเค ส่วนฝั่งเนี้ย บ้านที่มีรถกระบะจอดอยู่อะ เผื่อใครจำไม่ได้ เดี๋ยวไปออกตรงมีบอทยืน <laughs> เดี๋ยวจะงานเข้า ปลอดภัยละ เสร็จภารกิจแล้ว คือ safe lock ผมมีแค่สี่ช่องไง ถ้าใครมีมากกว่าสี่ช่องอ่ะ อาจจะทำครั้งเดียวไปเลย โอเคครับ ก็เป็นแนวทางในการทำภารกิจครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาด สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย